หนูไม่ใช่หนูนะจ๊ะ หนูเป็นตุ๊กตานะจ๊ะ ตึ้งตึง จะเอาไปไหน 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 เอ้าใครยืนได้สูงที่สุด ใครยืนได้สูงที่สุด ใครยืนได้สูงที่สุด เริ่มหมดแรง เริ่มหมดแรง ใครจะได้ไป ใครจะได้ไป พอแล้ว ขี้เกียจเล่นแล้ว อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปไหน จะไปไหน ไปไหน มาขอพอแล้วมา เอามา เอามา พอได้แล้ว พอได้แล้ว เดี๋ยวมันหล่นลงไปข้างล่างอีกอะ มานี่เลย เดี๋ยวหล่นลงไปข้างล่างอีกขี้เกียจลงไปเก็บ มา ขอได้แล้ว หนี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 เหรอ เอาหูพูดหนีเหรอมานี่ ไม่ยอมอีกห่วงเนี่ย ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ขอก็ไม่ให้ ของเขานะเนี่ย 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 มันของเขานะเนี่ย มันตุ๊กตาเขานะเนี่ย มันตุ๊กตาเขานะเนี่ย เอ้ยจะเอาไปไหน จะเอาไปไหน ขอ พอแล้วไม่ให้ ไม่ให้ เฮ้ยเขาไม่ใช่หนู เขาไม่ใช่หนู ไม่ให้หรอก พอได้แล้ว จะไปแล้ว จะไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย พอได้แล้ว เน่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 กินไม่ได้นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ อุ๊ย มาแง้มแง้มขากันอีก เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย